กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเที่ยวกับธรณ์ครับเบรกแรกเราคุยกันไปร่วมๆสี่สิบนาทีนะฮะเพราะฉะนั้นเบรกนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกับอาจารย์ธรณ์และพี่เล็กกันสำหรับสถานที่ที่เราจะไปวันนี้ก็คือ จิ่วจ้ายโกว
ใช่จิวใจโก
ใช่ใช่
ที่ว่ากันว่าสวยนักสวยหนาไปกันมาเมื่อช่วง
มีนา
มีนาที่ผ่านมาหิมะตก
หิมะตกวันหนึ่ง วันหลังเย็นตลอด
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกินสิบองศา
ประมาณนั้นครับได้
ก็ ผมไม่ได้ตัดนะฮะ
ใครตัด
ผมไม่อยู่
อ๋อภาพพร้อมแล้วเอามาดูฮะไปดูพร้อมกันเลยนะฮะ อันนี้บนรถทัวร์ฮะ
อ่าฮะ
ใครเนี่ย
เอาไกด์เราไกด์คนไทย
อ๋อ ใช่ไกด์คนไทยนะฮะซึ่งก็พูดไปเรื่อยๆเพราะภาพครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูกันสบายดูยาวได้เลยครับเพราะว่า
อืม
เอ่อพวกไอ้คนที่เห็นหน้าอยู่นี้เนี่ย
นั่น
คนที่เห็นหน้าอยู่นี่เป็นพวกเอ่อติดไปไร้สาระทั้งนั้น คือผมพาลูกศิษย์ไปด้วย
อ๋อ
อื ม
คือถ้าใครไม่ไปด้วยนี่ สอบไม่ผ่านใช่ไหม
ไม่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 ก็จบกันเกือบหมดแล้วพวกปริญญาโท
โอ้ยจบหมดแล้ว
อ๋อ
ปริญญาเอกกันแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ตัดภาพมาเพราะฉะนั้นเอ่อและอีกอย่างหนึ่งผมไม่เป็นคนถ่าย
อืม
อือฮึ
อ้าวเหรอฮะ
คือคนนี้เนี่ยผมเน้นเนี่ยถ่ายถ่ายภาพแล้วผมพาลูกศิษย์ไปด้วยผมจะไปถ่ายมันทำไม
ก็เลยให้ลูกศิษย์ถ่ายถือกล้อง
อือฮึ
ใช่ก็ให้พี่เล็กถ่ายพี่เล็กไม่ยอม
ถ่ายซะ
ถ่ายคงไม่ได้ดีขนาดนี้ถ้าผมถ่าย
ไอ้นี่ดีเหรอ
ก็ยังโอเค
วันแรกนี่
ทำไมภาพมันกระตุกกระตุกอ่ะ
ฮะ
<laughs> อยู่บนรถ
รถมันกระตุก
ไม่ใช่ฮะ
<laughs> จะเห็นในภาพอย่างแรกอย่างแรกสุดเนี่ยถ้าอาจารย์เราภาพชุดนี้ไม่ต้องหยุด เพราะเวลาเอาวัตถุดิบมาโชว์กันดิบๆเลย
อ๋อยังไม่ได้ตัดต่อให้มัน
ไม่ได้ทำอะไรเลยเกิดมาเพิ่ง
อ่า
อ๋อ
เคยเห็นภาพนี้ด้วยซ้ำที่กำลังดูอยู่เนี่ย
อ่ะมันนี่มาถึงเมืองนั่นแล้วอาจารย์เอา
จากเรามาเฉินตูใช่ไหม
อืม
อันนั้นตัวอะไร <laughs> อ๋อได้เครื่องหมายห้ามดูดบุหรี่จากเฉินตูเนี่ยเดิมทีเรื่องคุณผู้ชมเคยไป จิวจ่ายโกเนี่ยจากเฉินตูอ่าอ่าไปจิวจ่ายโกเนี่ยนานมาก ในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันไม่ต้องห่วง
นี่ดูไฟ
รัฐบาลจีนได้สร้าง
เจาะทะลุภูเขา
ก็นี่ไงดูดิ
ดูใช้ไฟ แอล อี ดี เนี่ยตลอดทางสว่างไสว
อืมสว่างอ่านหนังสือเลย
แล้ว นี่อุโมงค์อุโมงค์
อุโมงค์
ลึกมากเลยนะ
ใช่หลายกิโลด้วย
อย่าว่าอย่าเรียกว่าลึกมากเลยเรียกว่ามันมันมันเอาไม้บรรทัดวัด จากเฉินตูไปจิวจ่ายโกแล้วก็เจาะอุโมงค์
วัดบรรทัดวัดในแผนที่ใช่ไหม
เออ
แล้วมันเป็นอุโมงค์ทางด่วนนะมันไม่ใช่อุโมงค์แบบเล็กๆแบบในยุโรปนะยุโรปจะเป็นอุโมงค์เล็กๆไอ้นี่เป็นอุโมงค์ทางด่วน
ตั้งเข็มทิศว่าไปที่ตะวันตกปั๊บเล็งไป
แล้วก็อะไรขวางทางก็พี่ก็ทะลุหมดเลย
ยิงยาว ทะลุหมด
ทะลุหมดเลย
โอ
คือ้ เมืองไทยเนี่ยก็เป็นเมืองไทยพอดีรัฐบาลจีนเขาค่อนข้างเฮี้ยบเขามีเรื่องความเร็วแล้วก็จะมีการตัดแต้ม
อืมอืม อืมอืม
อืมอืม
อืมตัดแต้มใบขับขี่
ค่อนข้างเข้มงวด
อ่า
อืม
รู้สึกใบขับขี่นี้จะมี ร้อยแต้มมั้ง
แล้วก็โดนตัดหรือเท่าไหร่
โดนตัดทีละ
อ่า
อืม
สามสิบ
อืม
แต่มีซื้อกัน
อืม
ที่จีน
อ่า คือสมมติอ่าผมขับ
แล้วโดนตัดไปแล้ว
แล้วโดนจับปุ๊บเนี่ยมันถ่ายมันถ่ายแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ตำรวจแล้วเขาถ่ายหมดอ่า
ตัดปุ๊บแล้วตัดเลย
ไม่ไม่แต่เห็นที่กท ผมก็ไปหาเมย์สมมติเมย์เป็นลูกน้องผม ผมก็บอกเออผมก็ซื้อเมย์ ซื้อรู้สึกแต้มหนึ่งขายขายร้อยแต้มสามร้อยหยวน
อืมฮึ
ผมก็ซื้อเมย์มาเก้าร้อยหยวนแล้วเมย์ก็ไปยอมรับว่าเมย์เป็นคนขับรถเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้อง
อ๋อ
อืม
ขับรถรถผมก็จริงแต่อาจจะเป็นเมย์ก็ได้เข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขานิยม
อืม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  อืม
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 แล้วก็พอโดนมากๆก็ไปอบรมสองวัน
แล้วก็ได้แต้มกลับ
ก็จบ แล้วก็ได้กลับเริ่มใหม่
เออแต่ถ้าเกิดเขาชนแล้วขับนี่โดนตลอดชีพเลยนะห้ามขับ
อ่าฮะ
อืม
ฮะโหดมากเออจากทางด่วนที่เราเห็นไปว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิดวิ่งกันเต็มๆเนี่ย
โหนี่คุยกันไปสักพักนี่เพิ่งจะออกทางด่วนนะ
มาถึงเมืองแล้วเมา <laughs> เมาเซียนแล้ว
มาเมาเซียนถ้าเกิดคุณผู้ชมไปจิวใจโกเนี่ยต้องแวะที่เมาเซียนก่อน
เมาเซียน อืม
อ่า
มีอะไรที่เมาเซียนที่นี่
มีแมงเม่าซื้อทอง
มีต้นต้นดอกเหลืองไว้ทำน้ำมัน
โอ้ยเก่งมาก
นี่จำมาจากไกลใช่ไหม
<laughs> มันปลูกเต็มไปหมด
อืม
จะเห็นว่าเมาเซียนเนี่ยเป็นเมืองที่จากจิ๋วจ้ายโกอ่านทัวร์จิ๋วจ้ายโกไหนเนี่ยก็ต้องไปเมาเซียนก่อนเพราะว่าพอเราลงเครื่องบินที่เฉินตูตอนบ่ายเนี่ยเขาจะพาเรานั่งรถไปเมาเซียนเลยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เสียเวลาเดินทาง
อืม อืม ครับ
จากลงเครื่องบินไปเมาเซียนเนี่ยใช้กี่ชั่วโมงเนี่ย พี่เล็ก
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงมั้ง
สองชั่วโมงนิดๆ
แต่ตรงนี้มันจะเป็นในที่แผ่นดินถล่ม
ตอนนี้แผ่นดินถล่มแผ่นดินเคยไหว
โอ
มัน้
ตอนไปนี่หินก็ยังกลิ้งกลิ้ง
อ่าจังกิ้งมีโอ้หินมันเปาะๆแปลกๆไงไม่รู้หินภูเขาอืม
เออ
แล้วก็ตายไปหลายหมื่น
ใช่ที่บอกว่าหายไปทั้งหมู่บ้านอะไรพวก
ใช่ใช่
หายทั้งเมืองไม่หายทั้ง
นั้นใช่ไหม
ทั้งหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
อือ
นะฮะเอ่อเมืองส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นเมืองสร้างใหม่เพราะเมืองเก่าตายหมดแล้ว
อือฮึ
อืม
อืมแต่แต่ลักษณะเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นหุบเขาสูงมากแล้วหินมันจะเปราะพอเข้าไปเมืองนี้เนี่ยไปปุ๊บเนี่ยมันจะหุบเขาสองแล้วจะมีภูเขาสูงสองด้านแล้วหุบเขาจะเล็กๆอยู่ริมแม่น้ำเห็นแม่น้ำไหมฮะแม่น้ำแล้วก็มีมีเมืองอยู่เล็กๆ
อืม อืม ครับ
เป็นเมืองที่อยู่ริม
ไอ้ที่เมืองที่เห็นนี่คือคือที่เคยถล่มไปใช่ไหม
นี่สร้างใหม่บ้าง ที่ถล่มไปแล้วเมื่อในนี้จะสร้างใหม่แล้ว
ที่
สร้างทับที่ถล่มใช่ไหม
อืม
ก็ที่ถล่มก็
อ่าก็จมไปพังไปเลย
จมหายไปหมดแล้วจะไปเอามาจากไหนแต่บรรยากาศเห็นไหมฮะคุณผู้ชมดูจากภาพนี้จะเห็นว่าภูเขาเนี่ยสูงชันสองด้านเลยเป็นตัววีลงมาเลยแล้วก็อันนี้ที่หยุดพัก
อือฮึ
เข้าห้องน้ำ
ใช่ตรงไอ้ เตี่ยเซียน
อ๋อนี่ถึงทะเลสาบแล้วนี่
อ่าเตี่ยเซียน
ตะอ่า
อ่า
เดี๋ยว
ไอ้
มันไม่ใช่
สาบอะไรฮะ
ตรงทะเล
มันไม่ชื่อตาซีเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเห็น ไกด์คนจีนเขาบอก
อ๋อเหรอเตียเซียนเหรอ
อ่าฮะ
อ๋อตาซีมั้ยมันเหมือนกันน่ะ
ประมาณนั้นน่ะมันเป็นตามภาษาจีนกลาง
อืม จาก
มั่วที่สุดเลยฮะ
จากเมาเซียนมาหน่อยนี่นี่มาแล้วพี่เล็ก
นี่ มาแล้วรีบจูงมาเลย
ตัวอะไรอ่ะ
จามรีไงจามรีย้อมสีขาวที่อาจารย์บอก <laughs> ผมว่าตอนแรกว่ามันเป็นจามรีเผือกนะ แต่อาจารย์บอกมันมันแต่งสีได้
จามรีมันมีหลายสีแล้วแต่สีขาวนี่เป็นสีสุดยอดของ
อืม อืม
ฮ่องเต้ระดับนั้นเท่านั้น
อืม
ระดับผู้ครองเมือง
ก็เลยลากมาให้ผู้นักท่องเที่ยวได้
อ่าแพงใช่
ถ่ายรูป
อันนี้ยอมยอมแล้วสบาย
ให้ขี่ไง
เสียไหมเท่าไหร่
สิบหยวน
อื
แต่ตอนนี้ก็เหลือสี่
ม
สิบหยวนก็เท่าไหร่จารย์สี่สิบกว่า
สิบหยวนก็สี่สี่สิบกว่าบาทเอง
สี่สิบหกบาท
นะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถขึ้นไปขี่จามรีได้ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยทะเลสาบที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่เดิมทีไม่มีแต่แผ่นดินไหวแรงมาก
นี่
จนเดิมทีเป็นเมืองหุบเขาแล้วเป็นเมือง
อืม
แต่แผ่นดินไหวแรงมากจนถล่มเมืองหายไปทั้งเมืองแล้วหินตกมากั้นแม่น้ำกลายเป็นน้ำก็เลยเอ่อเป็นทะเลสาบเพราะงั้นใต้ทะเลสาบนี่เป็นเมืองทั้งเมือง
ไอเมืองที่บอกว่าเพิ่งแผ่นดินไหวไปเนี่ยนะ
ใช่
ใช่ผีเพียบเลย
ใช่
จามรีจริงๆก็เป็นผี
เพราะว่าบ้านจะปลูกปลูก
โดนหลอกจนตัวขาว
ปลูกริมริมน้ำเก่าไงทลายก็นั่นไปเลย
อื ม
อันนี้เราจะได้เห็นได้ว่าเรามีนางในแบบนางแบบเพียบเลยเพราะว่า
ก็
ไปเห็นทั้งแก๊ง
ในกรุ๊ปนี่ฮะ
พี่เล็กอยู่ไหนอะ
เน่น
ไหน
เสื้อดำๆอยู่นั่นไง
พ่นอะไรมา
โอ้ย พ่นควัน <laughs> อากาศมันหนาว
อ๋อ
<laughs> มันไปถ่ายมันไปตอนนี้วะ
รายการเที่ยวกับธรณ์เป็นรายการเที่ยวที่จริงใจที่สุดนะฮะนี่ใครเนี่ยไม่ใช่ผมใช่ไหม
ไม่ใช่อาจารย์อันนี้
อ๋อเพื่อไอเบนเนี่ย
อ่าอ่าเพื่อนอาจารย์
อันนี้เพื่อนผม
คนแรกเลยขึ้นไปก่อน เนี่ยอาจารย์ขึ้นแล้ว
อ๋อนี่ผมเองเนี่ยเดี๋ยวสังเกตสังเกตจามรีนะฮะเดี๋ยวมันจะร้องแอะ
สังเกต
หนักนะฮะ
นะ
เห็นไหมครับเริ่มขุดเขาว่าหงุดหงิด
อืม
โอ้มีรูปผมด้วยนะฮะคราวนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเที่ยวกับธรณ์นี่ธรณ์ไปจริงนะฮะ
อืม อืม
อันนี้จะเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆวิธีการถ่ายรูปไปถูกเนี่ยต้องเปลี่ยนท่าจังหวะแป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 ะแล้วมันก็ไล่ผมลง
เพราะว่ารู้สึกเอาเปรียบมันเกินไปหน่อย
ครบ เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ขึ้น
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ช็อตหนึ่งต้องเปลี่ยนท่าคุณผู้ชมเวลาถ่ายรูปต้องเปลี่ยนฝึกไว้นะฮะอย่าอยู่ที่เห็นไหมเนี่ยผมได้ตั้งสิบช็อตแล้วเห็นไหม
ต้อง เอ้ย
จ่ายจ่ายตังค์ครับป่ะเนี่ย
จ่าย
ก็ จัดจะชิ่งเห็นไหมฮะนี่มันยิ้มยังยิงฟัน นะฮะอันนี้เขี่ยลงแล้ว
เราเรา
รายการเรายังไม่หมดเวลาอีกเหรอ
เราหยุดกันไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้ากลับมาดูต่อนะครับอยู่หยุดกันที่ตรงจามรีเผือกเนี่ยนะฮะ
อืม
นี่คือ เกริ่นนำแล้วกันในเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ครับ มังกรแพนด้าธาราสวรรค์จริงๆเล่มนี้เนี่ยอาจารย์ธรเขียนไว้เมื่อการไปในครั้งที่แล้วแต่ว่าภาพที่คุณผู้ชมได้ดูไปเนี่ยเป็นการเดินทางไปเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
เหมือนกันครับเหมือนกันเปียบไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย
อากาศ
อากาศก็เดี๋ยวเดี๋ยววันแรกมันขมุกขมัวหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มใส
วัน
อืม
ขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืมอืมนะฮะใครที่สนใจอยากจะไปจิวจ่ายโก หวงหลงอ่านได้จากเล่มนี้นะครับแต่ถ้าอยากจะเที่ยวเมืองจีนแบบครบชุดอย่างที่อาจารย์เขียนนี่ก็คือมีทั้งปักกิ่งหวงหลงจิวใจโกรวมไปถึงจางเจียเจี้ยสถานที่ยอดฮิตกำลัง ที่คนไทยนิยมไปตอนนี้
สองหมื่นหก
นะฮะก็อ่านได้จากชุดนี้ครับ ซีรีส์ว่าด้วยเรื่องของจีนนะครับปกติราคาชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ แต่ว่าสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เข้ามาจัดชุดจะเหลือ เจ็ดร้อย บาทแล้วก็ถ้าใครเป็น
สมาชิก
สมาชิกลดไปอีก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ถ้าไปจีนแล้วอยากจะต่อไป
ครับ พูดตาล
ภูฏาน
ไปได้เส้นทางสายไหม
นี่ฮะ อ่านจากเล่มนี้ครับภูฏาน
พูด
ตะการตา
ตะการตา
นะฮะอันนี้พิมพ์ครั้งที่สองแล้วทั้งหมดสอบถามไปได้ครับที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก วันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังของเราทั้งหมดได้บนเว็บไซต์เข้าไปที่ ยูทูบ ดอท คอม พิมพ์คำว่าทอนทัวร์ทีวี ที เอช โอ เอ็น ที โอ ยู อาร์ แล้วก็ ที วี
หรือจะตื่นตีห้ามาดูวัน
เสาร์ใช่ไหม
คืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์
อืม
หรือบ่ายวันอาทิตย์บ่ายสองครึ่งก็เจอกัน
ครับถ้าเกิดยังไม่มีการมหกรรมออกกำลังกายกันก่อน
นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์และผมเกษตรชนะเสรีชัยเราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ